สวัสดีค่ะ วันนี้มาด้วยความหน้าสด เพิ่งอาบน้ำเสร็จค่ะ ก็เลยจะมาแนะนำ เพราะว่ามีเพื่อนๆมาถามมาว่า อยากผิวขาว อยากตัวขาวอะไรอย่างนี้ ก็จะมาแนะนำอันที่ดีที่สุดให้ดูนะคะ ก็คือ เอ เอช เอ ผลัดเซลล์ผิวค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ขายอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้นะคะ ผิวจะนุ่มชุ่มชื่นขึ้น แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่แบบว่าตายแล้วให้ลอกออกได้อะไรเงี้ย ตัวนี้นะคะ นี่คือ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ขาวใสเร็วนะ แล้วก็ที่แนะนำอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นตัวนี้ มาร์ค มาร์คผิว ตัวนี้จะช่วยเรื่องผิวขาวใส แล้วก็ผิวนุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะคะ ใช้คู่กันสองอันนี้ ขาวโบ๊ะค่ะ ตัวนี้ก็ สามร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ ห้าสิบ กรัม สามร้อยห้าสิบ บาท ใช้สองตัวนะคะ ก็คือรับรองผลเลยว่าผิวดีขึ้น นุ่มชุ่มชื่นขึ้นขาวขึ้น ใสขึ้น ตึงๆ อันละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใช้ได้นานอยู่นะ ก็คือจะมาแจ้งแค่นี้ว่าเออตัวไหนที่แบบว่าใช้ดีอะไรเงี้ย ก็คือบีใช้เอง ถ้าเกิดตัวไหนใช้ดีบีก็จะบอกมาแนะนำเพื่อนๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดตัวไหนใช้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็ตัดไปค่ะ โอเค ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะคะ